ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ ผมเพิ่งตื่น อ่ะ เดี๋ยวผมจะไป นี้ เล่นมอสกิบิดี้ใน อันนี้นะ แต่ว่าผมลบไปแล้วไง แต่มันมี สามหัวหนึ่งหัว เนี่ย เนี่ย มันมาจากไหน ฮะอยากรู้ อ่ะศึกนี้มึงเจอกู เปลี่ยนชุดก่อน เขาลงขาเออ เอาเตะขาหลุด กด กดไม่ได้อีก มาจากไหนวะ
เอาลูกนี้
ไม่หนี
แล้วช้อน มันร้อนไปดูซิตาจะไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
ดูยังไงไปดูซิ
ไม่รู้
เอากระเป๋าไปเนี่ยมันไม่ใช่ที่วางนะเนี่ย
เพิ่งตื่น รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไปเล่นกับตาสิ
ไม่เอา จะถ่ายคลิป ไม่เอา ถึงเวลาเลี้ยวมองตรงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยิน เสียงหัวใจกันและกัน
ตาไปไหนพ่อไปไหน ไปไหน ทำอะไรนะ
อะไรอ๋อรองเท้า แกมาทำอะไรที่นี่ ฮะ มึงเป็นไร กูไม่ได้เป็นไรอ่ะ ทำไมมันกระโดดดึงๆเลยวะ บินไปข้างหลังแล้วก็ ไม่หยุดแล้วแต่นะ เข้ามาตลอดเลย อ่ะ ซุย อยากรู้จริงมันมาจากไหน บีซิกบีบีซี ไปทุกคนไป ไป ซูซี่ ลมซูซี่ เดี๋ยวลองใส่ดูดิ
ตั้งแต่เริ่มต้นก็ได้สุ่มได้สองอาวุธระดับ S ผมควรจะฝึกอาวุธไหนดีหรือเปล่านะ ก็ให้เลือกอาวุธตัวนี้แล้วกัน
เนี่ย อ่ะ ทำไมไม่กลางวะ บีเซียบีจะต้องต้องต้อง ดูดีดูดีดี โอ้หลุด หัวหลุด
ตั้งแต่เริ่มต้นก็ได้สุ่มได้สองอาวุธระดับ S ผมควรจะฝึกอาวุธไหนดีหรือเปล่านะ ก็ให้เลือกอาวุธตัวนี้แล้วกันเถอะ
ฟังเพลงจากใจได้ยินเสียงหัวใจกัน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ธงโบกสะบัด อย่างเดียวได้ช่วยจนที่ลืม เอออย่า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 
เฮ้สาวสาวฉันเล่นถึงด่านที่สามร้อย
ไอ้ทรายไอ้ชาย ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้อยากเล่นเกมนี้ มาเยอะเนาะ บิสกิบิดิดอม บิสกิบิดิดอมดอมดอมเชียสกิบิดิดอมตีบตีบอ่ะคอขาด อีอะ คอขาด ทำตัวใหม่ อ๋อเต็ม หัวหลุด หัวหลุด หัวไม่หลุด แต่กระดิก ตัวขาด หัวหลุดตัวขาด หัวหลุด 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 มีสกิบิดิ เออ ตามที่เห็นแหละ โอ้ ตามที่เห็นแหละทุกคน นี่คือมอส Skibidi แหละ ผม ผมไม่เปิดนะ ผมไม่รู้มันแอปอะไร ถ้าใครมีมอสดีๆอยู่แล้วก็ไม่ต้องโหลดตามผมก็ได้ เอ้ย นั่นแหละ บาย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย